บีมกวีควงภรรยาแจงประเด็นร้อนที่ถกเถียงอย่างหนักในช่วงนี้ เรียกว่าประเด็นการเปิดหรือไม่เปิดหน้าออกสื่อ ถือเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจ และกำลังเป็นที่ถกเถียง ซึ่งล่าสุดครอบครัวของหนุ่มบีมกวี กับภรรยาอย่างออยปฏิพรซึ่งมีลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักอย่างน้องธีร์ - น้องพีร์ ก็ถูกโยนคำถามเรื่องนี้เข้าใส่ไม่น้อยทำให้บีมและออยออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการไม่เปิดเผยหน้าลูก ซึ่งออยบอกตอนแรกไม่คิดอะไร เพราะเราอยากทำเป็นโฟโต้อัลบั้มของลูกเรา เราก็จะคัดเลือกรูปน่ารักน่ารักมาลง ซึ่งมันก็ได้เรียงลำดับตั้งแต่เล็กจนโต แล้วก็เก็บไว้เป็น asset ให้เขา ซึ่งตอนที่โดนแฮ็กไอจีลูกไปใจเราแทบขาด อัลบั้มรูปลูกเราตั้งแต่เด็กๆหายไป ซึ่งไม่ได้คิดอะไรในการเปิดเผยหน้าลูก ซึ่งออยบอกตอนนั้นไม่คิดอะไร แต่พอมีประเด็นเรื่องของการไม่เปิดเผยหน้าลูกเราก็มานั่งคิด ว่าเอ๊ะ เราทำผิดอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา ลูกเราก็โดนวิจารณ์ไม่น้อย ซึ่งมันกลับตัวไม่ทันแล้ว เปิดเผยไปแล้ว แต่ออยก็ได้มานั่งคุยกับบีมแล้ว ซึ่งทางด้านหนุ่มบีมบอกเราคุยกันนะ เพราะว่าประเด็นนี้ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกัน ก่อนที่ทางด้านสาวอ้อยจะบอก ออยไม่มองว่าผิดหรือถูกนะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่จะมอบให้ลูกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิด นั่นคือเจตนาดีทั้งนั้น คือการที่ไม่เปิดเผย คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอดทนมากนะ กับการที่เราจะไม่ลงรูปลูก ออยว่ามันเป็นเรื่องยาก ลูกใครใครก็อยากลงแบบเก็บไว้ดูถูกไหม ออยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแหละ